โอเคครับผมสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ช่อง KAKALOT นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Free Fire อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมพี่มี กิจกรรมหนึ่งมาแนะนำนะครับผมเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการเติมเพชรนะครับผมเติมเพชรรอบนี้ได้ของอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้ากิจกรรมกันสักนิดนึงนะครับผมว่าเป็นยังไงนะไปดูกันเลย กิจกรรมที่พี่พูดถึงนั่นก็คือกิจกรรมนี้นะผมเป็นกิจกรรม top up นะครับผมส่งท้ายปลายฮาโลวีนเพราะว่าใกล้จะหมดฮาโลวีนแล้วนะครับผมกิจกรรมนี้นะครับผมมี ตั้งแต่วันที่สี่จนถึงวันที่หกนี้เท่านั้นนะครับผมเติมเพชรตามจำนวนก็ได้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าบอร์ดสีม่วงตัวนี้เป็นบอร์ดไม้กวาดแม่มดนะน้องๆคนไหนสนใจรีบมาเติมนะผมเดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่าสวยขนาดไหนสำหรับเจ้าบอร์ดนี้นะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเรามาเติมเพชรกันก่อนนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะผม
Two thousand years later.
โอเคได้แล้วนะสำหรับเจ้าบอร์ดตัวนี้ในหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยมาดูกันซิครับผมนี่ ประมาณนี้นะผมสำหรับเจ้าบอร์ดแม่มดนะครับผมมีข้างหน้ามีตะเกียงด้วยเห็นไหมไว้สองทาง มีเทอร์โบด้วยนะสวยมากนะครับผมสำหรับของกิจกรรมฮาโลวีนซีซั่นนี้นะครับผมที่ยอมรับว่าสวยมากกดใช้ไปเลยละกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวพาไปดูในเกมแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะผมสำหรับเจ้าบอร์ดตัวนี้จะสวยจริงหรือเปล่านะผมไปดูในเกมกันเลย โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่บนเครื่องบินไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไป เดี๋ยวเราไปลงไหนดีคนจริงลงพีคดีกว่ามั้งเนาะ ไปเลยบอร์ดเราสวยบอกเลยว่าพุ่งอย่างไกลนะผม <laughs> ไม่ใช่ที่บอร์ดนะเป็นที่นกนะครับผม บอร์ดค่อนข้างสวยนะเห็นไหมครับนี่เลย พี่ใส่กระโปรงมาถูกตัวปะเนี่ย ใส่ตัวนี้มาดูน้องกระโปรงบานๆอย่างเงี้ย โอ้มีแต่ปืนพก โอเคบ้านนัวหนึ่งบ้านฟาร์ม เรียบร้อย เรียบร้อยไปหนึ่งหัว อุ้ยเกือบไปแล้ว ก็มาดีครับก็มาดีครับ ยังไงล่ะครับ อย่าลอยผม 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 เรียบร้อยครับ สวยจัดจัด เขาเหมือนเพิ่งฆ่าตัวเมื่อกี้เลยนะ แล้วเขากำลังจะลงมาเก็บของหรือเปล่าใช่ไหม โทษทีนะเพื่อน เราบ่ได้ตั้งใจนะ โอ้เข้าหัวไปแล้วด้วยนะ เข้าหัวไปแล้วด้วย มีคนอยู่ตรงนั้นสองคนเขากำลังจะชาร์จกันทุกคน อุ๊ยไม่ตาย นายจะมาแจมเราจริงๆเหรอเพื่อน เราอุตส่าห์ไม่ทำร้ายนายแล้วนะ โอ้โหอันนี้มีมี เอ ดับเบิลยู ด้วย ว้าว โอ้โหขวาก็มี วายวายวายหัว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  <laughs> มีแต่คนเข้มๆจังเลยหลังจะเข้านะห้ามเข้า หลังห้ามเข้าเข้างอนงอนแน่ งอนมากๆห้ามเข้าเด็ดขาดเอาไว้ป่าแล้วเว้ย อย่าหน้าหลังอย่าเข้านะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทำอะไรกันนะ ทำอะไรกันทุกคน กวางอยู่นี่ เดี๋ยวเพื่อน ก็มาดีครับ ในเล่นจะในหรอเล่นจะในกับเราหรอ นายโหดร้ายกับเราไปแล้วนะ บาเลตดีนะ <coughs> โอ้โห ไอวอลมาไงนี้ นาย โอ้โหเขาตั้งไอวอลมาใส่พี่ทุกคน นายตั้งไกลเกิน ไม่ได้ เรียบร้อยเจอระเบิดสุดไปสิครับ <laughs> ปัญญาแป๊บ สองตัวติดกันนี่ อาร์คนี่ก็ลากหัวแปลกๆเหมือนกันนะ หนึ่งตัว อืม เฮ้ย ขอได้ไหมขอทั้งคู่เลย ขอทั้งคู่เลย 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 สวย ขอทั้งคู่ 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 จะได้เป็นสิบคิวพอดี <laughs> นาย นายผม นายชอบมาสิ ออกมา ผมมาเพื่อน เดี๋ยว หมอกบีบแล้วหมอกบีบแล้ว โอ้โห มันไม่โดนนั่นได้ไง <laughs> เกือบเจ็บแล้วอ่ะ คือไม่ยิงมันอย่างเจ็บมันไม่ยอมตายเนี่ย มันตรงจริงพี่นะเก้าคิวโหเอ้ย <laughs> โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างฮะ กับการกลับมาเล่นของพี่ <laughs> อะไรวะเนี่ยจะแชมป์อยู่แล้วเกือบหล่อแล้วว่ามันไม่ยอมเข้าหัวเมื่อกี้พี่งัดไม่ขึ้นอ่ะคอมมันค้างอ่ะ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบายครับ